สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ ก็วันนี้มาอยู่กับเครื่อง Macbook Pro นะคะ ตัวนี้จะเป็น Pro เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง ปี สองพันสิบห้า นะคะ ก็คุณลูกค้าเข้ามาในอาการจอนะคะ ติดไม่ขึ้นภาพ อ่า ก็อันนี้ช่างบัวได้ทำการซ่อมในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะคะ ก็คือเกิดจากโดนน้ำนะคะ ทำให้ลายวงจรนะคะ ที่ ที่เป็นตัวชุดไฟนะคะ บางจุดมัน มันขาดนะคะ ลายขาดแล้ว ทำให้ส่งผลจอนะคะ แบ็คไลท์ไม่ขึ้นภาพนะคะ ก็ในสภาพของ ของตัวเครื่องนะคะ ด้านในก็จะมีรอยคราบน้ำนะคะ ตามที่เห็นนี่ก็ช่างบัวได้ทำการซ่อม จะอยู่ในส่วนของตัวหลังแพจอนะคะ ก็จะมีการซ่อมเปลี่ยนในส่วนของตัว C นะคะ ที่มันหัวดำๆจากการโดนน้ำนะคะ แล้วทำให้ลายขาด ตัวนี้ก็เรียบร้อยซ่อมต่อลายนะคะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่มีปัญหานะคะ เครื่องโดนน้ำเครื่องเสียนะคะ สามารถนำเครื่องเข้ามาให้ทางช่างซ่อมแล้วก็แก้ไขได้นะคะ สำหรับวันนี้ช่างบัวต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ